เอาเลยหัว
เอาอันพูนมาเทแล้วก็เอาไป
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปอันนี้ก่อน
เอาหัวก่อน
เดี๋ยวจะทำเองลองไอเคน เอา หัวนั่น คุยลอยออกทางนี้
บ่ หัวกะสิเคย
เครื่องทางคุณละ
ถังคนเลยเออ ใช่ละ
เอาอีกไหมในเกลือเนี่ย สัตว์มันใส่เบิดถุงน่ะนะ เออ จะสะแห้งนี่ไปใส่ตาเจ้าของ เอามีดยองมันโหลด อ๋อปลูกง่ายอยู่ พูดน่ะนะ เขาเรียกอะไรนะ ถ้วย หมักหั
แม่นี่ไปสองถังเลยล่ะ
ว ได้สองถังอันนี้เอาไว้ถ้า
อืม
ต้ม
จะต้มน้ำปลาแดก
เอาไว้ถ้าต้มน้ำปลาแดกน้ำเอาเห็ดป่น
เฮ็ดหยังเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังก็ได้
หมักต่างหาก เอาย้ำได้จีใส่เกลือ
เอาเดี๋ยวใส่เกลือบ่ยากหรอกมันเป็นหัวมันเป็นร่อง
อ๋อ
เป็นร่องลูก เดี๋ยว
โอ้ยอย่าสุกแข็งไหลมันสะ
บ่
สุกแหม สุกก็สุกแข็งกระดอกเว้ย
อย่าสุกปะติ อย่าสุกแห้งว่าติ อย่าติด
ได้ปลาแดกสองถังพี่น้อยปีนี้
ไปสองถังได้เลย
แดกหัวปลาก็ปลาแดกปลาตัวปลา
พอ
โอเค
เวลาเอา